อะไรนะ
มันต้องเปิดเพลงรำครับ
อ๋อมันต้องเปิดเพลงรำยังไง เหลามาดิ
มันต้องรำ
รำยังไง เหลามาสิ อ่ะ มา
มันต้องปาดอก แล้วก็ใช้
เอามา
skill สองรัวๆ แล้วก็ใช้
เออ
ulti เมื่อไม่มีดอก
เออ มา ฟันต่อฟัน ตาต่อตา ไป let's go
อีส้น ไอโด
มือนี่คล่องขนาด เอาไป ไปค่ะ มือนี่คล่องคล่องสุด โอ้โห อ่ะ ไป
อ่า ได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาสนุกแล้วสิ
เอาไป เอาดูมือ อ่ะ มือ
ultimate จัดไป
อ่ะ ไป โอ้โห
ยังไงดีไหม
อ่า
อ่านหนังเขียนนั่งจังมาก
ปลายมือนี่ดิดิดิคล่องคล่องยิ่งกว่าเขียนตัวหนังสือ เออ คล่องยิ่งกว่าเขียนหนังสืออีก เอาไป
bye bye เพื่อน love โตโน่
บาย